วันที่ 8 มกราคม 2567 ค่ะ เพจเป็นหนึ่งได้รับการร้องเรียนจากคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ว่ามีเพจ Facebook ขยี้ข่าวมาข่มขู่เพื่อเรียกเงินกับเจ้าของคลินิกเสริมความงามท่านนี้ค่ะ เป็นเงินจำนวนมากถึง 300,000 บาท เพื่อที่จะไม่ให้เปิดโปงว่าอดีตเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ทางคลินิกเคยโดนสั่งปิดค่ะ โดยเจ้าของคลินิกเสริมความงามเล่าว่าเมื่อ 3 ปีก่อนค่ะ ทางคลินิกเคยโดนสั่งปิด และตนก็ได้มาเปิดคลินิกใหม่อีกครั้ง ซึ่งทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะ และเมื่อเร็วๆนี้มีพนักงานชายที่ถูกทางคลินิกให้ออกจากงาน ด้วยพฤติกรรมหลายอย่างที่ไม่เหมาะสม พนักงานคนนั้นจึงเกิดความคับแค้นและส่งข้อมูลเก่าของทางคลินิกไปให้ทางเพจนั้นเพื่อโจมตีทางคลินิกของตัวเอง และก็ไม่คิดว่าทางเพจจะทักมาเพื่อขอให้เราจ่ายเงิน และจะไม่เล่นงานเรา และรูปภาพต่างๆในอดีตลงในเพจของเขา โดยการต้องจ่าย 300,000 บาทเพื่อแลกกับการประจานและการเปิดโปงค่ะ ซึ่งเรื่องที่ผ่านมานั้นเป็นเรื่องของ 3 ปีที่แล้ว ซึ่งณปัจจุบันคลินิกของเราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง และมีหลายคลินิกมากที่ตอนนี้โดนเพจนี้ข่มขู่และให้จ่ายเงิน แต่ด้วยหลายคลินิกไม่กล้าที่จะออกมาเปิดโปง แต่ทางเรามองว่า ถ้าแต่ละคลินิกผิดจริง และเพจทำเพื่อสังคมจริง ก็จะให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบจะถูกต้องกว่า แต่เจ้าของเพจอ้างว่าเป็นคำสั่งของผู้ใหญ่ที่ให้มาจัดการเรื่องนี้ และก็อ้างคนใหญ่คนโตที่ทำงานในสภาเป็นแบ็คให้ และยังข่มขู่อีกว่าถ้าเรื่องนี้บอกใคร ทางเพจจะเล่นงานจนทำธุรกิจไม่ได้อีกต่อไปค่ะ ขณะที่ทางเพจเจ้าคุณพระโรจน์เพณีวงศ์วชิรภักดิ์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะว่า มาค่ะ จุดๆๆ เรื่องนี้สนุกกูรับรองได้เลย วีรกรรมจุดๆๆ ที่เปิดเพจข่าว ขยี้ข่าว แต่ลืมความจุดๆๆ ของตัวเอง ก่อนหน้านี้ย้อนไปประมาณ 4-5 ปี มันทำเพจสวยและหาสปอนเซอร์มาลง คือถ้าจ่ายสปอนเวลามีเคสหลุดก็จะไม่โพสต์และเคลียร์หลังบ้าน สปอนปีหนึ่งก็ 500,000 ต่ำๆ แล้วก็ให้ทำศัลยกรรมฟรีแจกฉ่ำ ทีนี้มันเคยตีคลินิกหนึ่งชื่อหมอพอพาน แหกเขาสะบัดจนเขาเป็นโรคซึมเศร้า หาว่าทำนมเน่านั่นนี่นู่น หมอเครียดมาก ฟ้องมันและหมอไปขึ้นศาล ขี้เยี่ยวแตกกลางศาลเลย น่าสงสารมากๆๆๆ ปัจจุบันหมอเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ยังไม่หายขาด อีกเคสคือหมอททหารรอเรือ คลินิกคนแชร์เป็นพันตอนลูกแกตาย หมอท้องแฝดอยู่ และมันก็เมคเคสขึ้นมา และให้ลูกน้องไปบอกหมอว่ามีเคสหลุด เขาไม่ยอมเขาจะเอาเรื่อง ขอคอนแทคขออะไรก็ไม่ให้ หมอแม่งก็หาไม่เจอว่าคนไข้คือคนไหน มันก็แหกแหกปั่นปั่น จนหมอแท้งลูกหนึ่งคน อีกคนรอด แต่คลอดตอน 5 เดือน ลูกเขานอน NICU เป็นปี น่าสงสารมาก แต่ที่มันชนะทุกคดี เพราะมันไม่เอ่ยชื่อหมอตรงๆ มันใช้ตัวย่อ หมอนั่นหมอนี่ ย่านไหนๆ แต่คนทำศัลย์อะเขารู้กัน จนหายไปพักนึงแล้ว ล่าสุดคือกลับมาทำแบบเดิมอีกแล้ว เอาเคสหลุดของคลินิกอื่นๆ มาอ้างว่าช่วยเหลือ แต่สุดท้ายเอาไปหากิน เอาง่ายๆ คือไปตบทรัพย์คลินิกศัลยกรรม คือถ้าช่วยเขาจริงๆ อันนี้ไม่เป็นไรนะ แต่จุดประสงค์ของการช่วยเหลือของนางคือไปไถเงินคลินิก แล้วก็ยัดให้เขาสปอนเซอร์นาง หลักแสนเอย เราศัลยกรรมฟรีเอย ซึ่งล่าสุดค่ะทางเพจดังได้ออกมาโพสต์ข้อความตอบกลับว่า มั่นใจในพยานและหลักฐาน เตรียมแจ้งความกลับข้อหาแจ้งความเท็จแน่นอน ยินดีออกรายการพร้อมหลักฐานและพยานค่ะ เราคนจริงพร้อมเผชิญหน้าอยู่แล้ว ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็คงต้องติดตามกันต่อไปละค่ะ